ที่จีนก็มีดอกซากุระเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนจะไปชมซากุระที่จีนสภาพอากาศก่อนเลยค่ะช่วงนี้ค่ะพี่เตี๋ยว
ก็ที่เมืองจีนก็ยังเป็นฤดูหนาวเหมือนกันนะคะ อากาศก็ อยู่ที่ประมาณเลขตัวเดียวนะคะ ไม่เกิน 20 องศาค่ะค่ะ แล้วก็เดินทางไม่ไกลด้วยเหมือนกันนะคะ ประมาณยิ่งที่เมืองคุนหมิงเนี่ยใช้เวลาบินเนี่ยประมาณ2ชั่วโมงครึ่งไม่เกิน3ชั่วโมงค่ะ แต่เมืองจีนเนี่ยเขาค่อนข้างมีหลายเมือง
อืม
มันก็จะใช้เวลาเดินทางไกลสุดก็ประมาณ4ชั่วโมงค่ะ
เออ อันดับแรกเลยตอนเนี้ย จีนอ่ะไม่ต้องทำวีซ่าแล้วใช่ไหมคะ
กำลังนะคะมีข่าวนะคะว่าจะเริ่ม1มีนาคมนะคะที่จะฟรีวีซ่าให้สำหรับคนไทยนะคะเราก็คอยติดตามกันเนาะ
เราประมาณกี่วันประมาณกี่วัน
ตอบรับรัฐบาล เงื่อนไขต่างๆเนี่ยยังไม่ระบุออกมาเลยแต่ทุกคนก็ลุ้นค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้ายังไปเที่ยวเมืองจีนเนี่ยก็ยังต้องยื่นวีซ่าอยู่ถ้าเกิดว่าไม่มีการยื่นวีซ่าแล้วฟรีวีซ่าให้กับพาสปอร์ตไทยเนี่ย คนไทยเองเนี่ยก็น่าจะไปเมืองจีนเยอะขึ้น
อืม
ค่ะ
แล้วไปจีนไม่พูดไม่ได้เลยค่ะห้องน้ำ
ห้องน้ำใช่ไหมคะคือถามว่ายังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่ห้องน้ำที่เราได้ยินมาเนาะค่ะเรื่องความสะอาด
ใช่ ค่ะ ที่แบบเป็นคอนโด
อ่าใช่ใช่แต่ค่อนข้างน้อยแล้วเพราะว่าตอนนี้คือทางรัฐบาลเองอ่ะเขาก็พยายามปรับปรุงตรงนี้แล้วสถานที่ท่องเที่ยวอย่างที่เราพาไปเนี่ยก็จะจัดให้อยู่แล้วว่าไปในรูทที่มีห้องน้ำใช้สะดวกตามภัตตาคารหรือตามโรงแรมค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ
ก็เหมือนบ้านเราอ่ะปั๊มตัวเมือ่งปั๊มต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออซากุระเนี่ยค่ะพี่เตี๋ยวอยู่ตรงไหนของคุณหมิงคะ
ใช่ค่ะเมืองคุนหมิงเนี่ยอยู่มณฑลยูนนานนะคะจุดที่เราจะพาไปชมซากุระที่เมืองคุนหมิงเนี่ยจะมี2ที่ออกนอกเมืองไปประมาณ70กว่าโลประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะที่เมืองอี้เหลียงนะคะเป็นหุบเขาซากุระเลยนะคะ
อืม
ที่เมืองเนี้ยเขาจะมีซากุระที่เป็นพันธุ์ของเขาเองคือพันธุ์ยูนนานแล้วก็มีซากุระพันธุ์ของญี่ปุ่นอยู่ด้วยค่ะ
หลายพัน
ใช่ค่ะค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นในเมืองในตัวเมืองคุนหมิงนะคะอยู่ที่สวนหยวนทง
อืม
นะคะสวนหยวนทงเนี่ยเป็นสวนสาธารณะแล้วก็อยู่ติดกับสวนสัตว์แล้วก็เป็นวัดด้วยนะคะวัดหยวนทงด้วยสวนสัตว์หยวนทงด้วยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ชมซากุระในตัวเมืองซึ่งมันค่อนข้างเดินทางสะดวกนะคะคนท้องถิ่นเองหมายถึงคนจีนเองเนี่ยถ้าช่วงหน้าซากุระเนี่ยเขาก็จะนิยมไปแบบปิกนิกนะคะในสวนค่ะไปนั่งทานข้าวชมซากุระอากาศเย็นสบายถ่ายรูปสวยๆค่ะ
อืม เราที่จีนนะคะซากุระเนี่ยจะบานเต็มที่ช่วงเดือนไหนคะ
แต่ละเมืองแต่ละมณฑลเนี่ยก็จะต่างกันไปนะคะแต่ว่าที่คุนหมิงนะคะก็คือของทุกปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเดือนมีนาคม เป็นช่วงที่ซากุระจะบานใน1เดือนนี้อาจจะแบบบวกลบนิดหน่อย
ค่ะ
นะคะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเนาะค่ะ
แล้วนอกจากซากุระเนี่ยค่ะยังมี น้ำตกคุนหมิงด้วยนะคะพี่เตี๋ยว
อ๋อค่ะน้ำตกคุนหมิงก็เป็นจุดเช็คอินแต่ว่าไม่ได้สร้างขึ้นจากธรรมชาตินะเป็นฝีมือมนุษย์ค่ะคือเมืองจีนเนี่ยประเทศจีนเนี่ยเขาสามารถเนรมิตทุกอย่างได้นะคะสร้างขึ้นเป็นน้ำตกจำลอง
อืม แต่สวยมากเลยนะ
สวยมากอยู่กลางเมืองแล้วก็ใหญ่มากก็คนจีนเองก็ไปเที่ยวกันอยู่แล้วส่วนคนไทยเวลาไปเนี่ยก็คือจะไปถ่ายรูปกันนะคะเพราะว่าเป็นน้ำตกจำลองที่สวยแล้วก็ใหญ่แล้วก็อยู่ในตัวเมืองคุนหมิงเลยค่ะ
ค่ะ อืม อืม แล้วนอกจากซากุระตรงคุนหมิงนะคะยังมีทุ่งดอกมัสตาร์ด
มัสตาร์ดค่ะทุ่งดอกมัสตาร์ดหรือว่าเป็นต้นน้ำมันนะคะต้นน้ำมันเขาจะเป็นดอกสีเหลืองๆนะคะก็จะดอกไม่คล้ายไม่ได้คล้ายกันกับดอกทานตะวันนะดอกทานตะวันของเราก็เอามาสกัดเป็นน้ำมันเหมือนกันแต่จะดอกใหญ่กว่าแต่อันเนี้ยเขาจะเป็นทั้งทุ่งเลยเนี่ยจะเป็นต้นสีเขียวแล้วก็ดอกสีเหลืองๆดอกเล็กๆนะคะจะอยู่ที่เมืองหลัวผิงนะคะของคุนหมิงตัวนี้เราก็ไปด้วยเหมือนกันนะคะค่ะ
ค่ะ อ่ะอ่ะ ค่ะ แล้วอาหารการกินของที่จีนล่ะคะพี่เตี๋ยว
อ๋อ
แนะนำตัวไหนเอ่ย
ถ้าไปเมืองจีนสิ่งที่ต้องไปลองเลยเนาะก็คือหม่าล่า
อ
นะคะเพราะว่าเขาเป็นต้นตำรับเลยนะคะ
ืม หิว
หิวเลยนะคะก็จะมีทั้งชาบูหม่าล่าหรือหม่าล่าปิ้งย่างนะคะค่ะมีทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็เนื้อจุดๆ
<laughs> มีเหรอ
อ่า ใช่ค่ะถ้า
จริงปะเนี่ย
อืมถ้าเมืองจีนอาจจะไม่ใช่เนื้อน้อง
อ่า
แต่ว่าจะเป็นเนื้อจามรีเนื้อแพะอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ แต่ที่ไทยก็เอาเข้ามาแล้วนะคะหม่าล่าแต่ก็สู้ที่จีนไม่ได้หรอก
ใช่ต้องลองดูว่าต้นตำรับของเขาจริงๆเนี่ยกับรสชาติที่เมืองไทยเนี่ยอันไหนจะโดนใจกว่าเราเนาะ
เราที่จีนนะคะพี่เตี๋ยวมีล่องเรือมีขึ้นกระเช้าไหม
ค่ะ มีเลยค่ะจุดท่องเที่ยวของเมืองจีนเนี่ยคือเขาจะสร้างแบบอลังการมากทุกจุดเนี่ยก็คือจะค่อนข้างกว้างพื้นที่เยอะจะมีทั้งล่องเรือชมถ้ำนั่งกระเช้าชมวิวนะคะที่คุนหมิงเองก็มีเหมือนกัน
พูดถึงถ้ำ
ค่ะ
ถ้ำจิ๋วเซียง
ใช่ค่ะ
ข้างในมันน่ากลัวไหมมันมีจุดเด่นตรงไหนพี่เตี๋ยว
ค่ะถ้ำจิ่วเซียงเนี่ยคือเป็นถ้ำธรรมชาตินะคะแล้วก็เป็นถ้ำใหญ่ด้านในเนี่ย เขาจะปรับภูมิทัศน์เนี่ยให้สำหรับนักท่องเที่ยวไปเที่ยวอยู่แล้วแต่ว่าก็จะมีทางเดินที่ทำเป็น step step แล้วก็จะมีไฟตกแต่งไม่มืดๆนะคะไม่ใช่ถ้ำมืดๆจะเป็นไฟประดับ ไปชมหินงอกหินย้อยแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆเดินออกกำลังกายด้วยคือคนจีนเนี่ยเขาจะเดินเก่งมาก
ใช่ใช่
ค่ะเดินเก่งมากเพราะว่าถ้าเราไปเที่ยวเมืองจีนเนี่ยคือต้องซ้อมเดินล่วงหน้าเลยค่ะ ไม่งั้นเนี่ยจะไม่ได้เที่ยวที่สวยๆนะคะ
เออเราไปเมืองจีนอ่ะพี่เตี๋ยว วัด
ค่ะ
ต้องมี
ต้องมี
เราต้องมีอิ่มบุญบ้าง
ใช่ค่ะก็คืออย่างในโปรแกรมที่เราจัดให้ก็จะมีวัดหยวนทงวัดหยวนทงเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของคุนหมิงเลยอยู่ในตัวเมืองเลยค่ะค่ะทุกโปรแกรมของเรานะคะจะมีอยู่แล้วคือแชะคือถ่ายรูปเนาะช็อปคือช้อปปิ้งเนาะแล้วก็ไหว้พระใส่มูต้องมีค่ะ
อุ้ยแต่ว่าจีนเรายังไม่ได้พูดถึงช้อปปิ้งเลยนะ
ค่ะ
ช้อปปิ้งเป็นไงพี่เตี๋ยวที่ไหนแนะนำ
เมืองจีนทุกเมืองที่ขึ้นชื่อเลยก็คือการก๊อปปี้ใช่ไหมคะเก่งที่สุดจริงๆแล้วอ่ะทุกประเทศก็มีแต่ว่าถ้าเราสังเกตเห็นสินค้าต่างๆเนี่ยจะเป็นในบ้านเราหรือว่าที่ประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะ made in China หมดเลยเพราะว่าค่าแรงเขาต่ำมันทำให้สินค้าออกมาขายได้ในราคาถูกค่ะสินค้าก็คุณภาพตามราคาค่ะแต่ก็ทำให้เรา ช็อปสนุกนะคะค่ะ
สรุปค่ะพี่เตี๋ยวจีนโดยรวมค่ะแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะ เมืองจีนนะคะ เดินทางไม่ไกลนะคะแล้วก็ค่าครองชีพไม่สูงนะคะก็แนะนำให้ทุกคนไปท่องเที่ยวกันแล้วก็มีการท่องเที่ยวได้หลายรูปแบบทั้งธรรมชาติวัฒนธรรมแล้วก็1มีนาคมนี้นะคะจะฟรีวีซ่าสำหรับพาสปอร์ตไทยแล้วค่ะ